มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ น้องนำโชคมาแล้วนะครับ มาหอดจอดถึงแล้วนะครับ ทีมงานเดินทางออกมาตั้งแต่ตี 4นะครับ เพื่อให้ทันเวลาก่อน9 นาฬิกานะครับ ว้าวป้ายทะเบียนหยังน้อบัดนี้ ป้ายทะเบียนหยังน้อพี่น้องเห็นบ่เนาะ วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันที่ 29 จะเลื่อนก้าวหน้าต่อไปนะครับ มาขนเงินขนทองเด้อนะครับ
อ่า มาฮอดแล้วครับผมพี่น้อง นะ โอ้เหล็กสวยเด้ <laughs> เหล็กสวยนี่ เออ
ใกล้กันนี่แหละ มันคือผู้ขี้นี่มันคือ อีเลียน นั่นแหละงามแค่มันแต่งามอยู่มันบ่ได้บ่ มันช่วงนี้มันช่วงสูง มันที่เราให้พูดไป
ไปงามแล้วครับ
มาหาเงินแบบ
หาเงินได้
หาคัก
ไปเติมกัน
พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังมาแน่นี่ครับ เกือบแก้วติดฟิล์ม
เกี่ยวติดฟิล์มครบหมดแล้วนะครับ
ครบหมดแล้ว
นำเสนอครับ
<laughs>
นำเสนอครับพี่น้องครับผู้ใดมาเสียงเสียงท้ายเด้อ
เดี๋ยวเขาจะไปเจอกันยัง กินเขากันเขาจะไปเสริม ให้เก็บให้กลางโมงไปเลย บ่ได้ดอก หลาย
หาอย่างเดียวบัดนี้ หนามันคือเรื่อง เครื่องนี้เกิด อีนี้เครื่องนี้อีนี้มันมองเห็นนี่ หนามันคือตรงนี้
โอ้ยแบบนั้นนี่ละเขาเอ้ย
บ่มันบ่ยากดอกเขามันมีอยู่ก็ เขาก็หายากเขาเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดังที่บ่ได้ไหม เดี๋ยวกับเรา หมุนไหม
มานั่งเร็ว
เด็กน้อยเต้นกันหาย
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่ครับกุญแจ
เดี๋ยวจังนั่งกันเลยเดี๋ยวลูกเขามาสอนเฮากัน เออ เอาจังเรียนถือไปนั่งเออ
เดี๋ยวเจียวมากครับกลับกัน
อ๋อครับผม
อันนี้ผมฝากเซลล์นะ ฝากเซลล์ครับ ร้อยครับ
ห้าคู่
เออ5 คู่ 10 กิ่ง ตก
เองอะไรก็ได้ ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นเมนูตัวครับ ระบบครับทีนี้ก็ มันจะมีตัว Cruise Control เนาะเคยใช้ไหมครับ Cruise Control ถ้าเราขับที่ความเร็วเกิน 40 ขึ้นไปนะครับ ก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ
ต้องแตะเบรกไหมครับหรือว่า
ไม่ครับกดได้เลยนะครับพอกดเสร็จปุ๊บเรากดเซตเนาะ กดลบลงกดลบนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับอยู่ด้านขวามือเนาะ
เอาขึ้นเวลาจอดก็
ใช่ครับ
เวลาลง
เหมือนใช่ครับเหมือนเวลาเราใช้เบรกมือแบบที่เป็นคันโยกเลยเรานั่งกันประมาณ นั่งประมาณ 4-5 คนนะครับ
น่าจะได้
เซตแบบนี้ก็ได้ นะครับเซตแบบนี้เสร็จปุ๊บ
มันล็อก
นะครับมันติดเบาะเลย
ล็อก คือเวลานั่งมันทำนอน
ขึ้นแล้วทีเดียว
โดยปกติก็จะได้นั่งทำงานแบบนี้
ใช่ครับก็แนะนำตรงนี้ เราเอาผ้ามาปูเป็นทำเป็นโต๊ะได้นะครับด้านหลังก็ยังนั่งได้5คนเนาะ เอาวางคอมพิวเตอร์วางอะไรอย่างนี้ได้ช่องชาร์จแบตมีทั้งหมด7ช่องนะครับตามด้านข้างพวกนี้มีหมดเลยนะครับ
ครับสบายเลยนะนั่งข้างหน้า
ใช่ครับตรงเบาะนี้จะมีที่พักแขนให้ด้วย2ตัวนี้
ครับ
ครับ
เบาะหลังโดยปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไปกันก็3-4 คน
ครับ เปิด พลาสติกขึ้นเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาที่รองนั่งลง
ครับผมอ๋อ
ดึงอันเล็กนะครับดึงอันเล็กแล้วดึงที่นั่งลง จะเป็นแบบนี้
เอาลงมาด้วย
นะครับเป็นแบบนี้อันนี้เบาะมันเลื่อนมาด้านหน้า
อันนี้เราเลื่อน
3 4 5 6 7 8 8 คน ก็ใช้งานเนี่ย
เบาะเลื่อนมาได้อีก
สบายสบาย
ใส่ของบ่ได้
อ๋อเบาะเลื่อนอีก
ใช่ครับทีนี้มันจะมี
อันนี้ถ้าพับ
สลักตัวเล็กนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับตัวที่ดึงตรงนี้นะครับ
เป็น
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเราดึงสลักตัวเล็กนะครับที่นั่งมันจะเด้งขึ้นมาสมมุติว่าเราจะพับ จะวางสัมภาระด้านหลังเนาะ ดึงปุ๊บ มันจะพับแบบนี้เสร็จแล้วเราดึงตัวใหญ่ เพื่อเลื่อน เข้ามาชิดเสร็จปุ๊บด้านหลังเนี่ยเราวางสัมภาระได้วางกระเป๋าเดินทางได้ ครับประมาณนี้หรือว่าเราจะเป็นแบบทำเป็นแบบพับราบก็ได้ ครับถ้าพับราบก็คือเอาตัวนี้ลงนะครับแล้วมันจะมีสายดึงอยู่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ดึงตรงนี้ได้เลย ดึงปุ๊บ พับลงไปใช่ครับ พับได้ทุกเบาะนะครับพับแล้วเลื่อนไปชิด ไปแคมปิ้งปูนอนได้เลย
ของบ้านเพิ่น
สำหรับการวางสัมภาระก็ประมาณนี้
เตียงนั่งที่
รถเรามีผ้าม่านให้ด้วยนะครับ
มาก
นี่ผ้าม่านอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้ว
ด้านหลังจะเป็นดึงขึ้นใช่ครับด้านหน้าจะเป็นดึงลง
ก็เป็น
นอนได้เลย
เนี่ยเอาลง
ประมาณนี้ครับ
นี่ถ้าวางได้เนี่ยเพราะมันแข็ง
ประมาณนี้
ถามว่า ถ่ายถ่ายเดียวก่อนส่งมอบกุญแจก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวจะให้เอาวิดีโอกันจะเอากล้องอยู่ครับ
ขอเว้นช่องให้ป้ายแดงไอ้รางวัลที่1แล้วหน่อยครับ
โอเคครับ
ทำมาค้าขึ้นเขาเจริญรุ่งเรืองอันใดหลานเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ ไปกินมาอยาก บ่ได้บอกเจ้าอยากหนีจากตุข่อย ใดก็เฮ็ดให้ทุกอย่างทุกแนว แนวมันดี หลานให้รักสมรักษา
เขากินน้ำ
เอ้ย
เอ้ย
น่าละมาไปนำกัน รถ ตู้เฮาไป หาญาพ่อปู่ เออตอนนี้สังฆราช กินข้าวด้วยเจ้าลูกหลานเฮ็ดให้กินได้ก็ได้ เขาเจริญเจริญน้ำกุ่มน้ำเหลี่ยม เขาอยู่เย็นเป็นสุขกันได้ก็ได้ เขาร่ำร่ำรวยรวยเขาออกรถใหม่รถ ตู้สีดำพุ่นบัดนี้เจ้า เขาจะไปขนเงินขนทอง ให้เจ้าอ่อน น้ำกุ่มน้ำเหลี่ยมเขาเด้อเฒ่าเอ้ย จังไดก็ได้ ดูแลเขา เอากินแม่ธรณีก็ได้ ฝากไว้ให้แม่ใหญ่ อันท่องใสแสงหัวสร้าง รักสมรักษาไปท่าได้ก็ได้ เออเอา เอางั้นเนี่ยกิน
วันนี้เราเอารถมาเจิมนะครับ อยู่ที่วัดบ้านอ้นนะครับ
พุทธาชาชาชยะธรรมชยะสุขยะพุทธนะธโมนะทุกนะเทเททุสุยะ
ยับบ่ออกมาครับ
ตัวนี้มันกว้างมานี่ตัว
ครับ
พอไป มาสไลด์มันเดี๋ยวนี้ตำรวจเขามาเป็นคุก ที่คุกเป็นแถวละ